สวัสดีครับ Fox Drive EP ล่าสุดนะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งครับ ผมพารถยนต์ BMW รุ่นหนึ่งครับ ที่มองว่า highly recommend สำหรับคนที่มองว่าอยากได้รถยนต์สปอร์ตซีดานขนาดเล็ก ใช้งานได้ดีทั้งครอบครัว แล้วก็ยังคงความสนุกในการขับขี่สไตล์ BMW มันก็คือ BMW 330 Li คันนี้ครับ M Sport นะฮะรหัส G28 นั่นเอง ไปดูกันครับว่าเพราะอะไรที่ผมถึงอยากจะ recommend มากเลยว่าคันนี้เนี่ยเหมาะสมกับคนที่เขาเรียกว่าอยากได้พื้นที่โดยสารข้างหลังเนี่ยนั่งสะดวกสบาย แต่ยังคงความสนุกในสไตล์รถยนต์ compact ซีดานคันนี้ วันนี้รู้คำตอบครับ อย่างที่เรารู้กันครับ อย่างตัว BMW Series 3 นะฮะ Gen G20 เนี่ย ก็คือมันเป็น รถสปอร์ตซีดานที่ถือว่า ปราดเปรียว ขับสนุกนะฮะ ถูกใจสาวก Bimmer กันมาเยอะต่อเยอะแล้วนะฮะ ตั้งแต่ตัว 330i นะฮะที่มีชื่อเสียงในเรื่องของทั้งพละกำลังความแรงนะฮะพวงมาลัยที่แม่นยำไวมากนี่คือ character เขาเลยนะครับ ก็ยังคงอยู่ครบถ้วน แต่จุดหนึ่งนะฮะของ 330i ก็คือพอหมดล็อตนั้นปุ๊บเนี่ย BMW ประเทศไทยก็ discontinue ไปไม่ได้ทำตลาดนะฮะ เครื่องยนต์ B48 B20 เนี่ย pure ๆ ก็เลยจะไม่มี ให้ได้เลือกซื้อกันนะฮะ ทุกวันนี้ก็จะเหลืออยู่แค่เป็นรุ่น 320D นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะฮะ แล้วก็เป็นอีกรุ่นคือ 330e ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ประกบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นตัว plug-in hybrid นั่นเอง หลายคนที่มองว่ายังอยากได้เครื่องเบนซิน pure ๆ ตัวบล็อกนี้เนี่ย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ทางเลือกเดียวก็คือเจ้าคันนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งให้อารมณ์การขับขี่ในรูปแบบของ Pure Engine นะครับ รวมไปถึงการออกมาใหม่ครั้งนี้เนี่ย Extend ฐานล้อครับในรหัสตัว Li นะฮะให้ฐานล้อมีความยาวมากกว่าเดิม 110 มิลนะฮะวัดตั้งแต่เสา B นะครับจนไปถึงด้านหลังทำให้พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยเพิ่มแล้วก็ยาวมากขึ้นรวมถึงสูงโปร่งขึ้นด้วยนะฮะ wheelbase ที่ยาวขึ้น 110 มิลเนี่ยทำให้นะครับ legroom เพิ่มขึ้นอยู่ 43 มิลนะฮะ headroom 40 มิลนะครับทำให้โปร่งโล่งนั่งสบายมากขึ้นผู้โดยสารที่ตัวสูงๆตัวใหญ่เนี่ยเข้ามานั่งได้สบายมากๆเลย รวมไปถึงการเอาใจในเรื่องของการออกแบบเบาะนั่งหลังใหม่นะฮะเพื่อให้อารมณ์การนั่งเนี่ยใกล้เคียงอย่างพวกรถยนต์ Executive อย่างซีรีส์5นะฮะเบาะหลังเนี่ยพนักพิงเนี่ยจะ บุ ตัว cushion เนี่ยที่หนาขึ้นกว่าเดิม 30 มิล แล้วก็รองก้นเนี่ยหนาขึ้นอีก 20 มิลทำให้ นั่งสบายเอนหลังได้สบายมากกว่าเดิม รวมไปถึง legroom เนี่ยที่เหลือๆเลย อันนี้ก็คือเป็นจุดขายเขาเลยครับสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งผมมองว่าสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ที่ไม่ได้ว่าไซส์ใหญ่ไปขนาดถึงซีรีส์5แต่ยังคงความปราดเปรียวในสไตล์ของซีรีส์3ที่ขับสนุกนะฮะ แต่ได้พื้นที่โดยสารหลังที่เขาเรียกว่ากว้างขวางนั่งสบาย แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนใน gen ของซีรีส์3เนี่ยต้องรุ่นนี้เท่านั้นครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนั่งหลังนั่งสบายแล้วเนี่ยการตกแต่ง liner เขาเนี่ยจะแตกต่างกับซีรีส์3ทุกรุ่น เท่าที่เราสังเกต liner ครับก็จะเป็นการใช้สีสว่างแทนสีมืดนะฮะซึ่งโดยปกติซีรีส์3เนี่ยจะใช้สีเนี่ยเขาเรียกว่าสีมืดหมดเลยนะฮะสีมืดเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าสปอร์ตก็จริง แต่มันจะรู้สึกว่าอึดอัดอึมครึมนะฮะแต่พอมาเจ้าคันนี้เนี่ยพอใช้สี liner ซึ่งเป็นสีสว่างจะรู้สึกว่าโปร่งทางจิตวิทยาด้วย รวมไปถึงครับได้ panoramic glass roof แผ่นใหญ่นะฮะแผ่นใหญ่กว่าปกติกว่าทุกรุ่นนะก็คือมันจะลากยาวไปจรดหลังพอเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าแบบมันแบบโปร่งโล่งสบายไปหมดเลยนะฮะกระจกบานใหญ่กว้างขวางสบายมาก ก็จะทำให้รู้สึกว่าเกิดอารมณ์ร่วมในการเดินทางที่รู้สึกว่าดูพิเศษกว่านะฮะนอกจากนี้ยังใส่เทคโนโลยีอะไรมาอีกมากมาย เยอะแยะ เช่นระบบ gesture control นะฮะ gesture control เนี่ยก็เหมือนกับยกซีรีส์5นะฮะมาไว้ในซีรีส์3เลย เราสามารถควบคุมความบันเทิงต่างๆ ด้วยปลายนิ้วนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นกิมมิคของคันนี้นะครับ แล้วรวมไปถึงระบบIPA เนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะ แล้วรวมไปถึงระบบ Cruise Control ที่ให้มาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายในการเดินทางในการใช้งาน ขับทางไกลเนี่ยเราก็แค่ควบคุมในเรื่องของนี่ครับความเร็วที่เราสามารถตั้งได้นะฮะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเติมคันเร่งด้วยตัวเองตลอดเส้นทางจะทำให้เราลดภาระในการขับของเราได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆ ที่รอบคันเลยทีเดียว รวมไปถึงฮะให้ระบบตัวนี้มาด้วย ซึ่งผมมองว่าก็ถือว่าแพ็กเกจมาครบนะ ก็คือระบบ ตัว Parking Assistant Plus นะครับ ซึ่งมีกล้อง 360 องศานะฮะ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่า control เราสามารถดูมุมอะไรต่างๆ ในการที่เราจะเข้าจอดในที่แคบ หรือเข้าจอดในที่ต่างๆ ที่รู้สึกว่าเราต้องการดูมุมอะไรที่มันละเอียด กล้อง 360 วิวนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ส่วนตัวผมชอบมาก เพราะว่าผมชอบมุม Bird Eye View ที่ได้จากเขานะฮะทำให้เวลาเข้าจอด ช่องจอดเนี่ยตรงเป๊ะเลย อันนี้ส่วนตัวชอบจริงๆนะฮะ เพราะว่ารถสมัยใหม่ๆเนี่ย interact เรากับพวงมาลัยเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ การที่เรายังไม่ค่อยรู้เลยว่าตั้งตัวรถเนี่ยตรงหรือไม่ตรงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเพราะอย่างว่ามันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เราไม่ได้จับไปที่เกล็ดล้อหน้า 100%เนี่ยจะทำให้รู้ยากครับว่าตอนนี้รถเราเลี้ยวมาเป๊ะไม่เป๊ะตรงไม่ตรง การมีกล้อง Bird Eye View เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับทำให้เราเล็งเนี่ยเราเหมือนเราเล่นเกมที่มองจากมุม top view อ่ะมันก็จะทำให้คุณเห็นเลยว่าตอนนี้รถคุณเอียงหรือชิดขอบฟุตบาทมากแค่ไหนน้อยมากแค่ไหนหรือว่าใกล้แล้วหรือว่าห่างกันไปคุณจะเห็นได้หมดเลย ตรงนี้ผมมองว่าดีมาก แล้วก็รวมไปถึงนะฮะมีพอเป็น Parking Assistant Plus เนี่ยก็จะมีระบบอะไรต่างๆ ที่เข้าตัวช่วยได้เยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ด้วยคือระบบช่วยถอยนะฮะที่จะจดจำ 50 เมตรสุดท้าย ในกรณีที่คุณขับเข้าไปใน ซอกซอยที่คุณไม่รู้จักตาอ้าวเจอทางตันตรงนี้ก็ช่วยได้ดีนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าเกียร์ถอยแล้วกดปุ่มไปเลย ว่าให้ระบบช่วยถอยทำงาน เขาจะจดจำ 50 เมตรสุดท้ายที่คุณขับมา คุณเข้ายังไงมันออกให้อย่างนั้น ไม่มีวันโดน ไม่มีวันเฉี่ยวอะไรนะฮะนี่ก็คือเป็นอีกนวัตกรรมที่ให้มาครบถ้วนมากๆ อันนี้ซึ่งถือว่าผมมองว่า เรียกได้ว่ามันเป็นซีรีส์ 3 ที่ สมบูรณ์แบบรุ่นหนึ่งก่อนที่จะไปเล่นรุ่น High Performance ของเขาคือตัว M340i นั่นเอง คันนี้นี่ราคาก็ถือว่าแพงที่สุดเหมือนกัน ถ้าเทียบในไลน์ปกติของซีรีส์ 3 นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 2,899,000 บาทนะครับ แต่ BMW Thailand ตอนนี้มีแคมเปญดีๆครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 26,999 บาท ตัดสินใจซื้อวันนี้ฮะ ถ้านะฮะตัดสินใจเลยเนี่ยโหได้ไปเต็มๆและแคมเปญนี้ดีมาก ก็คือได้ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วคุณ ประกันภัยปีหนึ่งเท่าไหร่นะฮะโหหลายบาทนะฮะ ก็คือคุณคูณกันไปเนี่ยก็แสนกว่าบาทแล้ว 3 ปีเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วนอกจากนี้ยังได้ ฟรีค่าบำรุงรักษา BSI เนี่ย โดย standard เนี่ยจะได้ 3 ปี แต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นลูกค้า BMW มาก่อนนะฮะ ในขณะนี้กำลังผ่อนคันเก่าอยู่ หรือ เขาเรียกว่าผ่อนจบไปแล้วนะฮะ แต่ไม่เกิน 6 เดือน ถ้าซื้อ คันใหม่เนี่ย จะสามารถ extend BSI ได้ไปเป็น 5 ปีแบบ Ultimate เลยฮะฟรีๆเลย
แต่ต้องเป็นการทำสัญญากับ BMW Financial Program นะฮะ
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าสำหรับ loyalty offer นะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟน BMW แบบจงรักภักดีกับแบรนด์มากๆ คันใหม่ คุณก็ยังเลือก BMW คุณรับไปเลยครับ BSI 5 ปี โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มสุดๆแล้วอะนะนี่ก็คือสุดยอดของเขานะฮะ แล้วรวมไปถึงมาผมพูดเรื่องสมรรถนะคร่าวๆแล้วกัน ใครหลายคนที่อยากรู้ว่าคันนี้มันขับดียังไงนะฮะผมว่า ทางที่ดีคุณกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ เพราะว่าผมทดสอบแบบสมบูรณ์แบบครบทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็น on road use นะฮะหรือจะเป็น on track เรียบร้อยหมด สามารถเช็คเวลาได้หมดครับว่าทำ slalom เนี่ยได้กี่วินะฮะจับเวลา0ถึง100เท่าไหร่นะฮะรวมไปถึงอัตราเร่งแซง 80 120 ได้กี่วิ ไปดูที่คลิปเก่าผมได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเวลาที่เขาทำได้ที่สนาม MSP แห่งนี้นะฮะ ที่เราไป test กันประจำเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่าทั้งสนามสั้นสนามยาวคันนี้ฝีเท้าประมาณไหน อารมณ์การขับขี่เป็นยังไงในเรื่องของ performance นะฮะ นั่นก็คือสิ่งที่ผมมองว่าเรา test กันไปหมดแล้วนะฮะด้วยแค่คร่าวๆนะครับของแรงม้าแรงบิดนะฮะผมพูดคร่าวๆสั้นๆแล้วกันด้วยบล็อก B48 B20 เนี่ยก็เราก็คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็คุ้นหูกันมามากแล้วนะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะฮะ เครื่องที่เป็นเขาเรียกว่าหัวใจหลักของ BMW ก็ว่าได้นะครับ 2.0 ลิตรเทอร์โบให้แรงม้าอยู่ที่ 258 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะฮะ ส่งกำลังด้วยเกียร์ Steptronic 8 Speed ขับเคลื่อนล้อหลังพร้อมเฟืองท้ายแบบ M Differential อ่ะนี่ก็คือสมรรถนะคร่าวๆนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอ่ะมาวันนี้ดีกว่า สนุกกับบทวิเคราะห์ของผมคร่าวๆแล้วรวมไปถึง spec sheet บนตัวเลขแล้วเนี่ยวันนี้ผมอยากจะ พาทุกคนนะฮะไปทดสอบการรีวิวในลักษณะว่าที่นั่งหลังของผมแล้วกันว่าวันนี้ผมจะได้แขกรับเชิญมาคนหนึ่งครับเป็นนางแบบขายาวนะฮะ เราจัดมาเลยครับว่าต้องขายาวต้องสูงเท่านั้นครับ170ขึ้นนะครับว่าลองให้น้องเข้ามานั่งด้านหลังดูว่า มันนั่งดีแค่ไหนแล้วกันเอางี้ผมว่าวันนี้เราจะได้อีกมิติหนึ่งในการทดสอบน้องคนนี้จะเป็นใครสวยเซ็กซี่ขนาดไหนสูงขนาดไหนมาเดี๋ยวผมพาไปรู้จักน้องเขาครับเดี๋ยวผมไปรับเขาก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่นะครับน้องนางแบบที่ผมบอกนะฮะ โหขายาวสวยมากเลยนะฮะ
ค่ะ อืมขอบคุณ
แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ชื่ออะไรครับแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุพิชมาศนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอมค่ะ
น้องเอมนั่นเองครับแหมน้องเอมแนะนำตัวนิดนึงครับน้องเอมคือเป็น
ใช่ค่ะ
ทำงานอะไรครับ
ค่ะ ก็ทำงานฟรีแลนซ์นะคะทำถ่าย MV แล้วก็แบบว่าถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินแบบ
ครับ ก
ใช่ค่ะ
็บอกว่าเป็นน้องนางแบบนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะพาน้องเอมนะฮะมานั่งรีวิวพร้อมกันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ได้น้องเอมสูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ค่ะ
โอ้โหนี่แหละนะฮะตาม target เลยที่วันนี้พี่ตั้งใจทำคลิปนี้นะฮะก็คือ ที่นั่งด้านหลังคือสามารถรองรับคนสูงสูงได้สบายเมื่อกี้นี่ตอนก้าวเข้ามานั่งในรถนี่รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าแบบกว้างค่ะแบบเวลานั่งเงี้ยก็คือเข้าได้ง่ายเลยปกติคือเป็นคนสูงไงคะหัวก็จะติดหน่อยใช่แล้วขาก็จะแบบว่ามันยืดได้ไม่เยอะเท่านี้ค่ะ
นะฮะ อ๋อครับตอนนี้เมื่อกี้เข้ามาได้เลยสบายๆเลยเนาะ
ใช่ สบายเลยค่ะแล้วก็เบาะนิ่มมากแบบว่านุ่มแบบนั่งแบบอย่างเงี้ยเลยค่ะสบาย
ทั้งที่มันก็ไม่ได้เป็นรถไซส์ใหญ่ก็รู้สึกว่าโอเคไหมล่ะ
ชอบ โอเคนะคะถือว่าแบบกว้างอะไรอย่างเงี้ย
คือเข้ามานั่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งไหม
ปลอดโปร่งค่ะเพราะว่ามี เหมือนแบบซันรูฟอย่างนี้ด้วย
นั่นน่ะสินะแล้วก็บวกกับการตกแต่งภายในด้วยที่เขาใช้เป็นสีสว่างเพราะปกติซีรีส์3จะดูสปอร์ตกว่านี้ก็จะใช้สีมืด ตรงนี้ก็ทำให้โปร่งด้วยเนาะ
อ๋อ ค่ะใช่
สบายเลยแจ๋วเลยแล้วตอนนี้เป็นไงครับเหยียดขาเหยียดอะไรโอเคไหม
คือโอเคเลยค่ะกว้างค่ะก็คือแบบพอนั่งเงี้ยคือแบบมันรู้สึกนุ่มสบายแบบ นึกว่าแบบนั่งอยู่นึกว่าแบบอยู่บ้านอะนั่งโซฟาแบบ
อ่าฮะ
แพงๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
สบาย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 เบลอไปเลย <laughs> พูดหัวลิ้นพันไปหมดเลยเจอสาวมาที โอเคนะฮะนี่ก็คือเป็น verdict ของ น้องนางแบบเรานะฮะก็คือน้องเอมนะฮะสูง 170 นั่งได้สบาย confirm แล้ว
ใช่ค่ะ
น้องลองนั่งดูก็รู้เลยฮะก็ตอนนี้ก็ให้น้องเล่นอะไรกุ้งกิ้งกิ้งไปรู้ไหมว่า BMW เนี่ยนอกจากจะขับดีแล้วนั่งสบายแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีลูกเล่นในเรื่องของระบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆเยอะนะ มีระบบเนี่ยฮะ gesture control ที่เราสามารถ control ทุกอย่าง ได้ด้วยปลายนิ้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอาใจ ที่เราว่ายกยอดจากตัว option ใหญ่ของในตัวซีรีส์5มาใส่ในซีรีส์3ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่ต้องแบบมองไปขับไปอุ้ยปุ่มไหนอะไรยังไงก็คือแบบใช้นิ้ว control ได้เลย
แต่ต้องใช้คล่องหน่อยนะ
อ๋อต้องใช้คอม
นอกจากนั้นมันก็ยังมีพวกระบบแบบ IPA อย่างที่ อยากให้ลองดูอะไรเงี้ยลองพูดกับเขาได้
สวัสดี BMW
สวัสดี
ลดอุณหภูมิ
ปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ 16 เตอร์ซีซีแล้ว อีกสักครู่ก็จะรู้สึกสบายขึ้น
พาฉันไปสุขุมวิท
บอกชื่อเมืองให้ฉันทราบก่อน ตามด้วยถนน และบ้านเลขที่เช่น กรุงเทพมหานคร ซอยสุขุมวิท 18 บ้านเลขที่ 10
กรุงเทพมหานคร ซอยสุขุมวิท 20 บ้านเลขที่ 1
ฉันเลือกกรุงเทพมหานครซอยสุขุมวิท 20 แล้ว กรุณาระบุบ้านเลขที่ให้ฉันทราบ หรือพูดว่าเริ่มต้นการนำทางไปยังจุดหมาย
เริ่มต้นการนำทางไปยังจุดหมาย
ฉันเริ่มต้นการนำทางไปยังจุดหมายแล้ว
ถ้าจริงๆ หลายคนอยากรู้ว่ามันขับมันหรือขับดีแค่ไหนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ เพราะว่าผมเคยทดสอบแบบ full steam ไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น road use แล้วก็ track test เนี่ยแล้วก็ทำเวลาได้ที่เท่าไหร่ที่ตาราง Fox Drive เนี่ยก็กลับไปดูได้ทั้งสนามสั้นสนามยาว slalom อัตราเร่งนะฮะอัตราเร่งแซง มีหมดครบทุกอย่าง วันนี้เราอยากจะมารีวิวให้น้องเขาได้นั่งนะฮะ จะได้เห็นว่าแบบว่าที่นั่งหลังเนี่ยมันคือจุดขายเขายังไงนะฮะ สบายแค่ไหนเดี๋ยวลองดู
คือเบาะรู้สึกแบบเบาะนุ่มมากอะค่ะแบบ นั่งสบายแบบไม่ปวดหลังเลยอะ
อืม
ใช่ปกติแบบนั่งแบบแค่ สักพักหนึ่งอะถึงจะแบบเออรู้สึกปวดหลังแต่นี่คือแบบสบาย
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง
ช่วงล่างใช่ไหมคะก็
ด้านหลังนะว่าช่วง
โอเคนะคะรู้สึกว่านุ่มด้วยค่ะแบบว่าไม่แบบสะเทือนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็ดีขึ้นก็คือพูดง่ายๆไม่แข็งกระด้างเหมือนตอน
ใช่
อย่างพวกซีรีส์3รุ่นปกติอะนะอันนี้เขาก็เซ็ตช่วงล่างมันนุ่มขึ้นอ่ะน้อง
ค่ะ
confirm ขนาดนี้แล้วชัดๆนะ ผมไม่ต้องฟังผมคนเดียวก็ลองฟังคนนั่งดูบ้างก็ถือว่าจะได้เห็นนะครับว่า verdict จาก น้องนางแบบเนี่ยที่ขายาวๆเนี่ยเขานั่งสบายนะคุณ
ใช่
เอาว่า confirm ครับว่าคนตัวสูงนั่งได้สบาย
ใช่ค่ะ
อืม
คือยืดขาแบบเหยียดแบบอย่างเงี้ยคือแบบสบายมากปกติก็ต้องแบบว่างองออะไรอย่างเงี้ย
อืมนั่นน่ะสินะอันนี้สบายเลยสบายมากๆเลยเดี๋ยวไว้พี่อาจจะพาไปที่หนึ่งสนุกสนุกที่มันไม่ใช่ไปดูเขื่อนอะ
ใช่ อ๋ออุ๊ยที่ไหนอะคะ
สนใจไหม
ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยไปเดี๋ยวพาไปสนุกแน่นอนครับ
โอเคค่ะ
ก็อยู่ในตระกูลเดียวกับ X20 นี่แหละฮะ
โอเค
นี่ แต่อย่าลืม ไม่ไปหรอกเขื่อนเขินมาที่นี่สิของพี่ชอบที่สุดก็คือที่นี่
ที่นี่ จะว่าพี่มาประจำเลยใช่ไหมคะที่เนี่ย
ใช่ครับ
มาที่นี่บ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาถ่ายรายการอย่างนี้ตลอด
โอ้
เห็นเขาฮิตกันจังเลยนะอยากไปเขื่อนอะไปทำไม
ว้า
อย่าลืมนี่คือครับจุดแข็งครับของ ซีรีส์3นะฮะตระกูล G28 ก็อยู่ในตระกูลเดียวกับ
สวัสดีค่ะ โอ้
G20 นี่แหละฮะ
โอเค
นี่ครับมันก็คือรถขับสนุกครับถึงแม้ว่าจะเอาใจสาวนะทำ wheelbase ที่ยาวขึ้น แต่อย่าลืมว่า เขาเนี่ยแหละคือ DNA Motorsport M ครบถ้วน
โอ้โห
เอาง่ายๆคันนี้คุณจ่ายทีเดียวเนี่ยเอาใจแฟนคุณไม่พอเอาใจสาวไม่พอ
ขอบคุณ โอ้ ค่ะ
นี่แหละคุณก็ยังมันกับมันได้
ใช่ค่ะ
สุดๆอะบอกเลยเนี่ยแหละเป็นไงบ้างเอาไปสักโค้งนะ
โอ้โห โอ้โหหลายโค้งมากเลย โอ้ย โอ้โห
เอ็มขับบ้างไหม
คือบอกเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่บอกเลยว่าครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยป่ะเอ็ม
ใช่ค่ะไม่เคย โอ้โห มัน
นี่ที่ได้ยินเสียงนั่นคือ ระบบ DSC เขาเข้ามาช่วยเรานะยังไงก็ไม่ออก
โอ้ย อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือรู้สึกว่าแบบโอ้โห
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โคตรมันนะขวางเลย
โอ้ย
สะบักสะบอม
คือ
โอเค
คือดีด้วยแบบกินข้าวเช้า
ใช่ กินมาเยอะแล้ว
แต่รู้สึกว่าเออแบบปลอดดูแบบปลอดภัยนะคะแบบโอเครู้สึก
ใช่ใช่ครับ
safety แบบเขาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ย โอ้ โอ้โห
โอ้ยนี่ไม่ออกเกือบแหกโค้ง
อุ้ย
แต่ระบบมันคลื่นมันช่วยเรานะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่คือแบบเบาะแบบสบายมากเพราะเหวี่ยงขนาดไหนก็คือแบบเออโอเคอะ
โอ้กระชับเนาะ
ใช่ค่ะกระชับแล้วก็แบบนุ่มด้วย ว้าย โอ้ อย่างเงี้ย โอ้
มันมาก
โอ้โห
ยิ่งมีสาวสวยๆมานั่งนี่รู้สึกว่าจะยิ่งขับดี
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ชอบแกล้ง
โอเค
โอเคครับก็จบกันไปครับสำหรับ
โอเคค่ะ
การรีวิวนะฮะในครั้งนี้ที่ได้ นี่ครับนางแบบสุดสวยสุดน่ารักของเราครับปรบมือให้น้องเอมาหน่อยครับ โอเคนี่มันดีขนาดนี้แล้วอยากซื้อไหมราคาครับ
ราคานะคะ2,899,000 บาทค่ะ
ดีใจจังน้องเอจำได้ มาผ่อนเริ่มต้นครับ
ค่ะผ่อนเริ่มต้นนะคะก็เพียง 26,999 บาทค่ะ
สุดยอดครับท่องบทกันได้ดีครับโอเค ยังไม่จบนะครับคุณยังได้นะครับประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยครับ3 ปีหูยสบายนะฮะอย่าลืมว่าคุณได้ BSI Standard อีก3 ปีไม่ต้องห่วงค่าซ่อมยังไม่จบครับถ้าคุณเป็นลูกค้า BMW อยู่แล้วนะฮะและตั้งใจตัดสินใจซื้อคันนี้เพิ่มนะฮะต้องเป็นตัดสินใจซื้อคันนี้เพิ่มสามารถ extend BSI ไปเป็น5 ปีได้เลยครับ
แต่ต้องเป็นการทำสัญญากับ BMW Financial Program นะฮะ
แม่ดีอย่างนี้แล้วทำไงดีต้องซื้อไหม
ต้องซื้อค่ะต้องจัดแล้วนะคะ
นี่น้องเขามาอ้อนอย่างนี้แล้วนะฮะอดใจไหวได้ยังไงโอเคถ้าวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะเอารถอะไรมารีวิวกันให้ดูอีกถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด
นี่
Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้
เย้